ถึงทั้งสองครับ นี่ครับ ทั้งสองแล้วนะครับ มัดไว้ครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่ผมอุ๊ดดี้อีสานบ้านๆครับ มื้อนี้ก็สิพาไปใส่หนูครับ บ่วงแบบใหม่ที่บ่เคยใส่นะครับ มาอยู่ทางน้ำหนาวครับ ก็เดี๋ยวสิเบิ่งบ่วงนะครับ ว่าบ่วงชนิดใดนะครับ นี่ครับ เป็นบ่วงดีดนะครับ รุ่นแรกครับ ที่ใส่ประมาณหกเจ็ดหลังครับมื้อนี้ ก็ให้เบิ่งธรรมชาติ เบิ่งวิวสวยนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกดิน ก็ว่าสิย่างลงไปใส่ข้างล่างนะครับ หลังป่ากล้วยครับ สิใส่อยู่ประมาณฝั่งทางนี้ครับ มันสิเป็นกกบักเดื่อนะครับ กับกกบักไก่ลำไยนะครับ เป็นหุบอยู่ข้างล่างนะครับ ก็สิพาลงไปเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นใส่บ่ นี่ครับ มันสิเป็นหุบนะครับ อยู่ซื่อนี่ เป็นกกบักเดื่อนะครับ แล้วก็กกบักลำไยนะครับ เราไปใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ หกเจ็ดหลังครับ เราก็จะพาลงไปใส่จะข้าวนะครับ ไปเบิ่งว่าสิหมานครับ เพราะว่าบ่วงชนิดนี้บ่เคยใส่เทื่อนะครับ เดี๋ยวรอรับชมเลยนะครับ ครับผมก็ย่างมาถึงสถานที่ที่เราจะใส่แล้วนะครับ นี่ก็ต้นลำไยนะครับ ที่ผมไปเบิ่งตั้งแต่เริ่มต้นคลิปนะครับ กำลังออกดอกครับ แล้วก็แม่นต้นบักเดื่อนะครับ ต้นบักเดื่อใหญ่ เนี่ยต้นบักเดื่อใหญ่นะครับ ก็จะใส่แถวนี้แหละครับ เพราะว่าข้างล่างนั้นมันก็เป็นน้ำไหลโศกอะครับ เก่า มันอาจซุ่มๆหน่อยจักหน่อยครับ เขาอาจสิอยู่นะครับ นี่ครับ ไปใส่แถวนี้มันเป็นแถวเขาเจ้าใส่มาก่อนแล้วครับ เขาเจ้าคนพื้นที่เขาเจ้าก็ใส่แน่ครับ เดี๋ยวมาใส่ขี้เก่าเขาเจ้าครับ ว่ามันสิหมานบ่หมานเนาะ หาเฮาหมานคือเพิ่น แล้วก็ประมาณนี้ครับ พื้นที่ที่เฮาสิใส่นะครับ ก็ป่ากล้วยครับ ที่ย่างพาลงมานะครับ ครับ โอเคครับ ครับผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับ นี่ผมก็ได้ตั้งใส่แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวนี่เป็นเขานะครับ ข้าวสารเฮาครับ มื้อนี้บ่มีเหยื่อครับ เลยเอาเหยื่อข้าวสารมา ก็น่าสิกินได้คือกันแล้วนะครับ ครับผมก็โห้ยลงไปเลยนะครับ โห้ยเห็ก แล้วเขาก็สิเข้ามากินนะครับ ครับ รอๆไปนำแน่ ครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ หลังแรกที่ใส่นะครับ ครับผมก็ใส่มาเรื่อยนะครับ ก็ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่สำคัญของบ่วงคือกันนะครับ คือตัวนี้นะครับ คือสายเสียกที่เฮาผูกนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเสียกอิหยังก็ได้ครับ นี่ครับ เสียกแล้วก็มัดใส่กับ นี่ครับ มัดใส่กับต้นหยังก็ได้ครับ ข้างๆนี่นะครับ มัดไว้เลยครับ เพราะว่าถ้าหนูเข้าหรือว่าหนูติดแล้ว ที่เขาเจ้าบอกมาว่า เขาสิพาบ่วงหนีไปเลย ว่าซั่นว่า พาตัวนี้หนีไปเลยนะครับ ก็เลยต้องเป็นตัวสำคัญของอีกอันนึงกันนะครับ ที่ใส่กับตัวนี้นะครับ กับดักหนูหางหนูตัวนี้นะครับ แต่อย่าลืมเลยก็คือมัดเสียกปิดไว้พร้อมนะครับ เพื่อกันกับเสียตอนเขาติดนะครับ เขาก็จะดิ้นไปทั่วนะครับผม ต่อไปเลยนะครับ เนี่ยมาเบิ่งอีกครับ อีกจุดหนึ่ง ใส่น้ำบาน โอ้ บ่ติดครับ โอ้ ถืกหนูอยู่ครับ นี่ครับ นี่ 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 ถืก โอ้ ถืกทั้งสองเลยครับ นี่ครับ ทั้งสองเลยนะครับ มัดไว้ครับ นี่ครับ อันนี้เข้ากลางลำโตเลยนะครับ สองตัว บ่ใหญ่ปานใดครับ หนูรุ่นเท่าๆครับ เข้ากลางโตเลยครับ ตัวนี้ก็ มัดเสียกไว้ครับ ถ้าบ่มัดไว้เขาก็อาจสิบืนหนีไปได้นะครับ รุ่นเดียวกันครับ หนู มันสองตัวครับ นี่ครับ ซึ่งลองเฮี้ยงข้างกันนะครับ สิได้ไปเบิ่งอีก หนูก็มีแต่รุ่นนี้ครับ รุ่นเท้าๆ กำลังงามนะครับ บ่น้อยบ่ใหญ่ปานใด ไปวางไว้ก่อนนะครับ มันหมานครับ สองตัว บ่ได้หมายไว้ครับ กะสิลืมหม่องแน่ได้บุ นี่แหละครับ พี่น้อง ผลงานนะครับ จะหกหลังครับของเฮา นี่ครับ บ่วง ไอ้กับนะครับ กับหนูหกหลัง กะ